ก็รู้ว่าแล้วมันเป็นข่าว ชิวๆไปเลยคูตี้ยกคล็อปป์คือกุนซือคนสำคัญของเขา ฟิลิเป้ คูตินโญ่ playmaker คนสำคัญของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายกย่อสไตล์การทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันโดยเปิดเผยว่ากุนซือเลือดเบียร์นั้นปล่อยให้นักเตะมีอิสระในการเล่นพร้อมกับยอมรับว่าเขามีความสุขที่ได้รางวัลแซมบ้าโกลจากการเป็นนักเตะบราซิเลียนที่ผลงานดีที่สุดในการค้าแข้งลีกยุโรปประจำปี สองพันสิบหก โดยคูตินโญ่ก็ได้เปิดเผยว่าแน่นอนว่าทุกคนต่างมีความรับผิดชอบเวลาไม่ได้บอลพวกเขาก็ควรตามประกบคู่แข่งและรักษาตำแหน่งของตัวเองแต่ว่าเขาปล่อยให้เราทำในสิ่งที่ต้องการไม่มีใครรู้สึกกดดันว่าจะต้องให้ใครตัดสินใจและใครจะต้องรับทุกคนทำงานร่วมกันเป็นทีมโดยทีนี้อดีตแข้งของอินเตอร์มิลานวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ได้รับรางวัลมาจากการโหวตของแฟนบอลแล้วก็นักข่าวตลอดจนนักเตะทั้งอดีตและก็ปัจจุบันสามารถเอาชนะทั้งเนย์มาร์ของบาร์เซโลนาและก็คาเซมิโร่ของเรอัลมาดริดได้อีกด้วยอ่ะ หากไพเราะโปรดกดไลค์หากโดนใจโปรดกดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทีมงานกลัวแล้วมันต้องยิงมีแรงมาเมาในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ
Never gonna catch me.